มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูจบกิจแล้วกูก็อย่างนี้ เนี่ยแม่งไปนู่นเลยไอ้เหี้ยก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ยมึงมีใครมาทำให้ดูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร กูกำลังจะสอนมึงความคิดมันเป็นอย่างนี้ด้วยนอกจากว่าพอเดี๋ยว เนี่ยมึงก็โอ้ย มึงก็ไม่ชอบอะไรไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย ฮะ double หี มึงก็ไม่ชอบแล้ว มึงคิดมึงเห็นไหมล่ะ มึงคิดไปกูถามหน่อยมึงชอบมึงคงไม่ชอบใช่ไหมขี้ yes ขี้ yes แทงรูเหม็นทำไมมีตัวปลอมขี้ yes แทงรูเหม็นแล้วบอก ไม่ชักว่าวนะเฮียน้ำแตกไหมเฮียเอา กระเด้าแม่งเอาไม่มีเฮียอะไรกระเด้าโต๊ะเล่นก็ได้ กูสอนตรงดีไหมล่ะไอ้เฮียแม่งกูไม่มีคลิปออกมานานๆพวกมึงคงโหยหาเมื่อไหร่กูจะมีอย่างนี้สักทีเพราะมึงรู้ว่ากูชอบ พี่จะลองแทงรูเหม็นพี่มาเลยรูเหม็นพร้อมแล้ว <laughs>